เอาละสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้กลับมากับเกมแนว Horror กันอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นก็คือ JSP นะครับ ก็เรานั้นจะเป็นคนที่นั่งดูกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อที่จะดูหาสิ่งผิดปกติภายในกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับกับสิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับผม พร้อมแล้วไปกันเลยครับคำเตือนนะครับ เกมที่คุณกำลังจะเล่นนี้อ้างอิงมาจากงานการตรวจสอบเฝ้าระวังอังสาริมทรัพย์ที่มีข่าวลือว่ามีผีสิง ซึ่งเป็นงานที่มีบริษัทจริงๆดำเนินการอยู่จริง ก็สรุปเป็นสั้นๆนะครับ ก็คือแบบไม่เป็นทางการก็แล้วกันนะครับ ก็คือเนี่ยมันไม่ใช่เกมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าแค่เป็นเรื่องแต่งนะครับ แต่มันยังมีอาชีพแบบเนี้ยครับ จริงๆอยู่ด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเกมนี้นะครับอ่าเหตุเป็นสถานที่นะครับที่ปรากฏในเกมนะครับมันคือเป็นสถานที่จริงนะครับอ่าจะมีเหตุการณ์ประหลาดและก็การรบกวนทางจิตวิญญาณที่กล่าวถึงก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เคยมีรายงานจริงนะครับ แล้วก็มีรายงานจำนวนมากว่าผู้เข้าร่วมงานนะครับที่เข้ามาอ้างอิงนะครับ ก็คือเคยหายตัวไปและก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และได้รับอันตรายภายในบ้านด้วยนะครับผมแล้วก็บริษัทขอไม่รับผิดชอบต่อปัญหาใดๆนะครับ ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมนี้หลังจากเล่นเกมนี้ไปนะครับ ซึ่งอ่าถ้าตีความเข้าใจก็คือเขาเป็นการแบบเตือนนะครับว่าอ่าภาพเนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายจากสถานที่จริง แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ด้วยนะครับอ่ารวมถึงแบบอ่าทีมงานนะครับ ทีมงานของผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็ได้เกิดประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับโอเคมามันจะเป็นยังไงวะ มาดูกัน แต่เขาก็ไม่รับประกันด้วยนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็คือนะครับ ก็ต้องรับให้ได้นะครับ ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมนี้ไปเนาะ หลังจากที่เราเล่นจบ เราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างในชีวิตจริง เขาไม่รับประกันนะครับขอให้รายงานครับกับสิ่งผิดปกติเนาะถ้าเจออะไรที่ผิดปกตินะครับ ให้กดรายงานทันที อ๋อ เฮ้ย เชื่อไม่ตกใจ มาใกล้เกิน ได้เวลาทำงาน อืม โอ้ยเขามีสามสถานที่ สถานที่แรกครับ Special Play ก็คือแบบเล่นแบบพิเศษนะฮะ โอเค เรามาเริ่มด่านแรกครับ Akita นะครับ ป่ะ นี่ เอ ดี ให้หันกล้องนะครับ ดับเบิลยู ไว้ทำอะไรเอ่ย เป็นโหมดไนท์เนาะ โอเค พยายามอย่าให้พลาดในการละสายตานะครับผม โอเค ให้พยายามจ้องที่หน้าจอครับ ตลอดเวลา ถ้าเกิดพบผิดสิ่งผิดอ่าผิดปกติเนี่ยให้กดรายงานนะครับโอ้ยเรามีตั้งห้าตัวเหรอ หรือยังไง สปอต night mode อ่า night mode ยังไม่เจออะไรนะครับ night mode อืม รูป โอเค ตัวอย่างปกติเนาะ อันนี้ อืม ไม่น่ามีอะไรครับ ห้องสอง ไม่น่ามีอะไร สิ่งผิดปกติตั้งห้าจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ไม่มี อืม ผมว่านี่ไม่มี มีเหมือนมีตุ๊กตาตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไม่มีอะไรเนาะที่ผิดปกติ ห้องหก กล้องหก อืม อ่างน้ำเหรอ แต่ห้องนี้หลอนอยู่นะ ห้องนี้หลอน หลอนมาก ไม่มีอะไรเนาะ ยังไม่มีห้องน้ำนี่ก็ยังไม่มีครับ อืม เต็มจอกูเลย แม่งเอ้ย หืม อะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว อันนี้แบบเห็นเต็มตา report ครับ รายงาน โอเค การรายงานสำเร็จครับ ไม่กล้าแบบเริ่มไม่กล้าเพ่งอ่ะ ไม่กล้าเอาหน้าใกล้จออ่ะ ไม่น่ากลัวสัตว์เนี่ยเสียวตอนแบบสลับเป็น night mode ได้แหละ มันน่ากลัวนะ เนี่ยเนี่ย ไม่มีอะไรเนาะ ช่วยออกมาหน่อยได้ไหม ใบให้กูที มึงอยู่ที่ไหน เจ๊เอ๋ ไม่มี แต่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 คือภายในหนึ่งนาทีเนี่ยเราต้องหาสิ่งผิดปกติให้เจอใช่ไหมวะ แม่ง เอากูอีกแล้วนะ มึงเอากูอีกแล้วนะ ไอ ไอที่มันเอาตามาติดกล้องเนี่ย ส่วนใหญ่บางทีมันโผล่มาที่นาทีที่สามสิบวินะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่มีอ่ะ ต้องดูดีๆนะ ไม่อยากเพ่งอ่ะ เพื่อแบบ มันอาจจะมีหน้าคนแอบอยู่ตรงซอกตรงมุมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็เลยแบบไม่กล้าที่เอาไปจ้อง ใกล้ๆนะ เอิ่ม อ่ะปุ๊บ จะเอ๋ตัวเองไม่มีฮะ วนกลับไปที่ห้องเดิมไป กลับไปที่ห้อง เอ่อ ห้องหก กองหก อื้อหือ เต็มตาเลย โอเค ต้องทิ้งระยะประมาณสามนาที เอ้ย สามสิบวิ มันถึงจะมีสิ่งผิดปกติออกมาครับ คิดว่านะ ที่ผมสังเกต ดีไม่ดีแม่งมีคนมานั่งกินข้าวตรงนี้ทำไงวะเนี่ย ถ้ามีคนแม่งเปิดบริษัท อาชีพนี้นะ โอ้โห บอกเลยสิ่งลี้ลับนะครับ มันจะแบบแชร์แบบกันง่ายมากเลยนะฮะ มันไม่ใช่แบบว่าแค่แบบเป็นภาพ เอ ไอ หรือแบบตัดต่ออะ มันมีโอกาสนะ เออ ใครที่คิดแบบทำธุรกิจนะ เอา เอาแบบเนี้ย เออ ตั้งกล้องในบ้านผีสิงที่เขาเชื่อว่า อันนี้ไง เชื่อว่า เอ้ย มันเฮี้ยน ตั้งกล้องแล้วก็นั่งดูไปอย่างเงี้ย เออ แม่งดีนะเว้ย มันมีจานตรงนี้เหรอวะ นี่เสียงมะ เสียงเด็ก ผมได้ยินเสียงเด็ก ไอเด็ก มึงอยู่ไหน มันเรียกปะปาเมื่อกี้ เฮ้ย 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 ไม่รอเล่น เสียงมันวิ่งผ่านทางขวาไปทางซ้ายเลยเมื่อกี้ นี่มันอยู่ไหนเนี่ยไอเด็ก เอ๊ะ เอ๊ะ อ่า ghost orb ใช่ไหม นี่ ghost orb ghost orb ghost orb จะรายงานยังไงวะเนี่ยเจอ ghost orb เนี่ย โอเค กำลังประมวลผล report สำเร็จครับ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร ไม่กล้าดูเลย เสียงอะไรวะ เหมือนมีคนเดินไม่ก็ขยับอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย อย่ามาทำอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ ไอเวรตะไล มึงอยู่ไหน อ้อ นี่ไง ใช่ปะ ใช่ดิ นี่เป็นไง เอาวิธีห้าสิบนะ ประมาณห้าสิบมันจะออกมา มันจะมีเหตุการณ์ประหลาดสักอย่างหนึ่งออกมาแน่นอน เตรียมพบกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นณเวลานี้นะฮะครับผม มา ต้องมาเว้ย มึงไม่มา มันไม่ใช่แล้วล่ะ มึงต้องมา นี่ไง เกือบเกือบห้าสิบ เห็นไหม ช่วงประมาณเกือบประมาณเกือบสามสิบวิอ่ะ เออ นี่ไง เอารายงานช่วงสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดนะ ตอนที่เราเจอ โอเค รู้แล้ว อ๋อ นี่ไง ใช่ปะ ไม่รู้ ใช่ดิ อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า เหี้ยแล้วมันอยู่ไหนวะ ใช่ปะ อ่า ใช่ บ่อน้ำมันมียานติดอยู่ เกือบไม่ทัน โอเค โซน ห้องน้ำ อ่า คืออะไรอ่ะ ก็คือรายงานไป อ่า สิ่งผิดปกติไปเรื่องสิบสามนะครับ โอเคผมก็ด่านต่อไปจะเป็นนาระนะครับผม เอาไว้เป็นครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ไม่ว่าจะช่วงกลางคืนหรือก่อนจะนอนก็พยายามเช็คให้ดีนะครับ เผื่อมีอะไรบางอย่างผิดปกติภายในบ้านของคุณ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปเจอกัน บ๊ายบาย